กำลังใจหนึ่งนาทีวันนี้อยากบอกคุณว่า อย่าเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น นี่เป็นคำเตือนจากพระคัมภีร์ไบเบิลค่ะ เพราะถ้าคุณเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น คุณจะพบว่ามีบางคนทำงานได้ดีกว่าคุณ แล้วคุณจะท้อใจ หรือคุณอาจพบบางคนที่ดูเหมือนไม่มีประสิทธิภาพเท่าคุณ แล้วคุณจะรู้สึกเย่อหยิ่ง จงยอมรับในข้อจำกัดของคุณ ไม่มีใครเก่งไปทุกอย่าง คุณไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อทำทุกสิ่งให้สำเร็จหรือทำให้ทุกคนพอใจ แต่คุณถูกสร้างมาเพื่อสิ่งที่มีคุณค่าและมีความหมายมากกว่าที่คุณคิด จงค้นหามันให้เจอและจดจ่อที่มัน เหมือนกับนักวิ่งแข่งที่แต่ละคนมีลู่วิ่งของตัวเอง แต่ละคนต้องวิ่งแข่งด้วยความเพียรพยายามตามที่ได้กำหนดไว้ อย่าอิจฉานักวิ่งลู่ข้างๆ แต่จงจดจ่อที่การวิ่งให้ถึงเส้นชัยของคุณ ทั้งหมดนี้เป็นสิ่งที่ได้รับจากการอ่านหนังสือฉันอยู่ในโลกนี้เพื่ออะไรโดยริกวอร์เรน กำลังใจหนึ่งนาทีวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ